เอ่อกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหก นะผม หรือ หนึ่งจุดสิบหกจุดสอง นั่นแหละนะ แล้วมันก็แหลกอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะเซอร์เลอร์ โอเคมาแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าผมจะต้องรีบออก ออกแล้วเข้าใหม่นะผม โอเค ขออนุญาตออกแล้วเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะผม เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดี๋ยว กลับมาแป๊บนึง โอเคมาแล้วผม เอ่อ แหลกกว่าเดิมนิดนึงนะ อ๋อ รู้แล้วทำไง ลืมปรับ <laughs> ลืมปรับภาพให้มันเหลือแค่ เหลือแค่ให้เหลือชั้งมันประมาณหกนะผม ให้มันเจเนเรตชั้นประมาณหก หกชั้งพอ ผมแหลกเกินไป ก็ไม่ดีเนี่ย โอเค โอเค อ่า เอา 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 ต่ำสุดแล้วเนี่ย ต่ำสุดที่ผมจะทำได้แล้วนะผม โอเค ลื่นมาแล้ว ลื่นนิดนึงนะผม ลื่นนิดนึง ลื่นมานิดนึงนะผม ตอนนี้ถ้าผมไม่รู้นะผมว่าผมอยู่ไหน ตอนนี้ผมอยู่ในพิกัด เอ่อ พิกัดไกลมากๆเลยนะ โอเค มาละ เอาละ หวังว่าผมจะเจออะไรดีๆ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพก็ขออภัยด้วยนะผม ก็เสียงมันไม่ตรงอยู่แล้วนะ เราดูเหมือนว่าผมจะได้ ต้นไม้จากไอ้นั่นมานะ โอเค ช่างมัน โอ้ แหลกมาก เอาละ ถึงเวลาแล้วสินะ ถ้าจะไม่ผิดด้านหน้าน่าจะ น่าจะมีดอกไม้นะผม อ่า ดอกไม้ นี่แหละดอกไม้ <laughs> ไม่รู้ด้วยว่าผมอยู่ไหน โอเค เอาเป็นว่าผมจะอยู่แถวๆนี้ก่อนก็กัน ผมจะเก็บดอกไม้ไปนะผม เบี้ยเบี้ยเก็บดอกไม้ไปเพื่ออะไร คือดอกไม้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปทำยาได้ผม เออ มันไม่ได้ยาหรอก เอาไว้ทำซุปเห็ดนะผม ฮะ เพี้ยเพี้ยซุปเห็ดอะไรเหรอฮะ ก็มันเป็นซุปเห็ดที่ ที่ถือว่าดีนะผม ดีพอสมควรนะผม ถ้าผม นี่น่าจะเป็นไบโอม เออเขาเรียกว่าไงนะ ไบโอม เขาเรียกว่า น่าจะเป็นไบโอม เอ่อ ไอ้ดอกไม้อะ ไบโอมดอกไม้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ดอกไบโอมดอกไม้ น่าจะใช่แล้วนะ หวังว่าใช่นะผม ถ้าเจอไบโอมดอกไม้นี่ผมจะเก็บดอกไม้ไว้ไว้เลยนะ เพราะว่าเผื่อเราน่าจะมีโอกาสเจอเจ้าผึ้งเยอะพอสมควรนะผม อ่า แล้วแถวๆนี้ก็มีดอกไม้เยอะมากเลยนะ เหมาะสำหรับการทำฟาร์ม แต่ผมขอเก็บ เก็บไว้ดีกว่านะครับ ขอเก็บมาต้นไม้เล็กๆน้อยๆไปนะผม ก็อาจจะเก็บดอกไม้ไปด้วยก็แล้วกันนะ พี่พี่เก็บดอกไม้ไปเพื่ออะไรฮะ ก็ดอกไม้พวกนี้ผมมีความสำคัญกับผมมากเลยนะผม อย่างเช่นกุหลาบ โอ้หวัดดีแกะ อู้ โอเค มันอาจจะแหลกๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะผม เอาละเรามาเอาชีวิตรอดในในได้แห่งนี้กันดีกว่า คำถามคือทำไมผมไม่ได้เห็ดแดง ถ้าผมได้เห็ดแดงนี่จะดีมากเลยนะ โอเค ไปเก็บดอกกุหลาบมา กุหลาบมา เอ่อ เอาไงต่อดี เดี๋ยวสำรวจรอบๆก่อนนะผม ว่าแถวๆนี้มีอะไรอีกไหม มีดอกอะไรไม้อะไรน่าสนใจอีกไหม เกิดมาก็เกิด biome flower เลยเว้ย เออ biome ดอกไม้เลยเว้ยเฮ้ย ถ้าเอาให้ดีมีผึ้งก็ดีนะ น่าจะใช่เลยผม biome ดอกไม้ ใช่แล้วล่ะ biome ดอกไม้ โอเค ก็เกิดมาก็ถือว่าสวย สวยอย่างหนึ่งนะผม สวยดี สวยดี นี่เก็บดอกไม้ ผมจะเก็บดอกไม้หมดเลยนะผม คือดอกไม้พวกนี้มีความสำคัญกับผมมาก อุ้ยกระต่าย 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 มานี่เร็วกระต่าย นี่ เอาละ เราเจอกระต่ายเว้ยเฮ้ย เก็บมา โอ้ พัมกินเหรอเนี่ย ตรงนู้นมีผึ้งด้วยนะผม เออตรงนู้น อ่า ใช่ ตรงนู้นมีผึ้ง เกิดมาเจอไบโอมดอกไม้เว้ยเว้ย เว้ยเฮ้ย โอเค มานี่แล้วดอกไม้ เอ๊ะ มานี่แล้วกระต่าย กระต่ายจ๋า มานี่แล้ว เอาละ ขังกระต่ายน้อยไว้ไว้นี่ดีกว่า น่าจะเป็นสิ่งอะไรที่ดีมาก นี่ขังกระต่ายน้อยในนี้เลย กระต่ายน้อยถ้า เดี๋ยวเอาไว้ทำยาด้วยผม ไอ้กระต่ายเนี่ย อุ้ย อ้าว เสร็จ ไปไปลงไป กระต่ายน้อย เออ จบ อยู่ในกุนั่นแหละนะ เกิดมาก็เจอไบโอมดอกไม้เลยเว้ยเฮ้ย ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะผม จะได้ทำฟาร์มเอ่อไอ้นั่นไปด้วยเลยนะผม เอ๊ะ ตรงนี้พื้นที่มันก็เหมาะอยู่นะ โอ้ ตรงนั้นมี ตรงนั้นมีพวกอะไรไอ้นั่นด้วยนะผม เอ่อ ไบโอมภูเขา เออ ไปพูดถึงไบโอมภูเขานี่เราต้อง เราต้องไปหาเพชรเลยดีกว่าไหม อย่างแรกเลยครับผม การเกิดมาในทุกๆในวันนี้ผม ผมคิดว่าเราน่าจะสร้างเอาอนุสาวรีย์ไว้ก่อนนะครับผม เป็นพวกฟาร์มต้นไม้เล็กๆน้อยๆผม อาจจะทำฟาร์มฟาร์มไว้ อี พี หน้ากันนะ อู้แต่ดอกไม้สวยมากเดี๋ยวค่อยเคลียร์ดอกไม้ใหม่เดี๋ยวค่อยเผาแม่งเลย <laughs> เฮ้ยไม่เผาหรอกผมเราจะไม่เราจะไม่ทำร้ายป่าผม เราจะไม่ทำลายป่าไม้ถ้ามันไม่จำเป็น ทำไมคำพูดมันคุ้นๆจังเลยฮะ ถ้าเราไม่ทำ เราจะไม่ทำลายป่าไม้ถ้ามันไม่จำเป็น อืม ผมว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> เราเกิดตรงไหนลืมละ เออเราเกิดตรงไหนเอ่ย ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คในในแมปนั้นดีกว่าคือผมไปโหลดแอปตัวหนึ่งมาผมเป็นแอปที่เราที่มันจะที่มันจะเขาเรียกว่าไงอะ ที่มันจะประมวลผลนะผมเอ่อ แมปของเรานะผมซึ่งไอแอปตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะน่าจะดีพอสมควรนะผมคือสิ่งที่มันโกงมากที่สุดก็คือมันมันเห็นได้แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะลงไปผมอาจจะลง mod mod map มานะผมเป็น mod ที่เรียกว่าไงอะ เป็น mod ที่เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะผมเดี๋ยวผมจะไปโหลด mod มานะ ถ้าเพราะว่าไอ้ mod map เนี่ยผมไม่ต้องโหลด map มั้ง โอ้ ว้าว โอเคดีนิดนึง โอเคเก็บแผนที่ไว้เดี๋ยวเราค่อยเปิด map map ที่หลังนะผม โอ้ยเอาละเราสร้างบ้านไว้ตรงไหนดีตรงนี้แหละนะผม แล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ สร้าง อะไรแบบง่ายๆง่ายไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะผมจะใช้บล็อกไม้แล้วกันนะผมเป็นจุดที่ตั้งนะผมนี่ อาจจะใช้บล็อกไม้แล้วกันนะผม อ่ะ ทำไมเราไม่ใช้ไม้เพ้ง เออเอาอย่างทำอย่างนี้ไว้กัน ทำแท่นบูชาไว้ก่อนนะผม ตอนนี้ผมก็ โอ้ ผมมีโคโค่นัทด้วยนะผม เป็นสิ่งที่ดี เอาละเราคราฟของกันดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เอา แป๊บเดียวฟ้าจะมืดแล้วอ่ะ เอิมเอาอย่างนี้ ผมไปตรงไบโอมภูเขาแล้วก็ขุดขุดเหมืองลงไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยสร้างบ้านกันแล้วกันนะผม อู้ดอกไม้ ดอกไม้สวยสวยจังเลย เดี๋ยวทุกท่านอาจจะงงนะผมว่าเฮ้ย ภูเขากรวด เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยเห็น ภูเขาก้อนกรวดแฮะ เฮ้ยน่าสนใจ ไม่เคยเห็นภูเขาก้อนกรวดเลยแฮะ โอเคช่างมันผม เอามันไม่ใช่ภู ก้อนกรวดหมดเลยปะ ก้อนกรวดหมดเลยปะวะ ภูเขาก็มันชื่อไบโอมอะไรนะผมใครรู้คอมเมนต์นะผมถ้ามันเป็นมันคือภูเขาอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้ผมมันเป็นภูเขาที่มีแต่ก้อนกรวดอะ เขาเรียกว่าไงนะ ไอ้กาเวลอะไรสักอย่าง ผมเคยเห็นแต่เกาะกรวดนะผมเป็นเกาะก้อนกรวดอะผมเคยเห็นแต่เกาะก้อนกรวดนะผมแต่ผมไม่เคยเห็นภูเขาก้อนกรวดมาก่อนเลยใครรู้คอมเมนต์นะผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะผม ไม่เป็นไรช่างมันนะผม ทำไมเราไม่ craft shovel นั่นสิ ทำไมเราไม่ craft shovel เอ่ย มันง่ายกว่าเยอะ ถามว่ามันดีไหมผมคิดว่ามันเกลือนะ ผมคิดว่าก้อนกรวดแม่งโคตรเกลือเลยครับผมแต่ก็ดีแล้วนะผมจะได้ แต่มันแต่ถ้าลองมาคิดในแง่มุมดีๆผมก้อนกรวดนี่เอาไว้ทำเป็นบล็อกพวกบล็อกตกแต่งก็ได้นะ อ่าฮะ เออมันก็ดีนิดนึงนะผมมันก็ดีมันก็มันก็มีส่วนนะผมแต่ผมคิดว่ามันอันตรายอะ ตอนแรกผมก็ นี่คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย เออให้ตายเถอะ คิดถูกหรือคิดผิดนั่นเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองคิดในแง่มุมดีๆก็มันมันก็อาจจะดีก็ได้ผม แต่ผมกลัวแบบอืม คิดอย่างที่ผมคิดเลย ให้ตายเถอะ ผมไม่มีดินโอเคเดี๋ยวผมจะเอาดินนี่เป็นเป็น เป็นที่ตั้งหลักฐานด้วยกันนะผม เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เป็นเป็นเหมืองแร่ไปเลยก็ได้ผมเพราะว่าผมจะขุดตรงนี้ไป ไปเลยนะผม ปิดปิดปิดสักครู่เดียว ปึ๊บ แมะ แมะ กากแมวมาก ปึ๊บอ่าโอเค ส่วนที่เหลือขุดครับผม เออเราเรามันมีวิธีหนึ่งนะผมที่สามารถขุดกรวดได้แบบเร็วๆก็คือคราฟปุ่มมาแล้วก็ เอาปุ่มเนี่ย มันทำให้เกิดรูอะทำไงดีอะ ปิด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 ด้วยดินไปก่อน มันทำให้เกิดรูแฮะ โอเคไม่เป็นไรเอาชีวิตรอดคืนแรกผม มันมีเทคนิคหนึ่งนะปึ๊บ เอาวางวางปุ่มไม่ทันโอเคช่างมัน อืม โอเคถึงเวลาขุดดินแล้ว ขุดไปเลย เออ ซาบะเอ็กวอล์กมันดีอย่างนี้นี่เอง คือเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อของแท้แล้วนะผมไอ้ Minecraft เนี่ย ผมจะเก็บตังค์ซื้อของแท้นะผมส่วนซีรีส์นี้ผมไม่รู้นะผมว่าผมจะทำถึงไหนก็ ก็ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะผมเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะทำถึงไหน ก็ทำไปเล่นไปอย่างนั้นแหละนะ ผมก็ทำเล่นๆไปอย่างนั้นแหละผมพวก Minecraft ซีรีส์เนี่ย คือผมไม่คิดเหมือนกันนะผมว่าผมจะทำ Minecraft ซีรีส์นะผม ซึ่งก็ ก็ก็เถอะนะ โอเคเราครับ เราคราฟกล่องมาก่อนไหม เออ เราคราฟกล่องมาก่อนไหมแล้วก็ค่อยขยายพื้นที่ แปะเอาให้แปะไฟไปนิดนึง ในช่วงนี้ผมอาจจะอยู่ใน ในเหมืองไปก่อนนะผมเพราะว่า อ้าวผมก็มี ผมกราฟกล่องมาทำไมสามกล่องวะเนี่ย โอเคผมจะเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนพวกดงมงดอกไม้เนี่ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยเขาเรียกว่าไงนะ เดี๋ยวค่อยไปใช้ใน อี พี หน้าแล้วกันเดี๋ยวทุกท่านอาจจะงงว่าพี่พี่เก็บดอกไม้ไปไปไปทำไมก็ ก็ ก็ก็ผมจะเก็บนะฮะผม โคโค่นัทพวกเมล็ดพวกพลงเมล็ดนี่ผมเก็บให้หมดเลย แตงโมมา อืมครับอะไรอีกเนาะ pickaxe หิน ไป ขุด ขุดถ่านนี่ดีกว่าผม เออ เอาละ ถ้าผมจะไม่ผิดใน ในไบโอมภูเขานี่ถ้าผมคิดถูกนะผมไบโอมภูเขานี่จะมีแร่เยอะพอสมควรนะผม มันจะมีแร่เยอะ มันจะมีมันจะมีโอกาสเจอโอไมรอนด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผม ก็ไปดูจากชาวบ้านมานะ เขาบอกว่าไบโอมภูเขานี่เป็นไบโอมที่ดีที่สุดนะผม มันจะดียังไงมันเพราะว่าผมไว้ทำเหมืองนะผมพวกไบโอมพวกนี้นะ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าผมจะอยู่รอดได้หรือเปล่านะ โอเคก็อาจจะขุดไปอย่างนี้มั่งนะ เอาละ โอ้ ผมมีหินไม่พอที่จะทำไอ้นั่นแฮะ แถวๆ อุ้ย แหลกนิดนึง โอเคถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะผม เอาละเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป รู้ไหม การที่อยู่ในภูเขาก้อนกรวดนี่เป็นอะไรที่ที่แย่มากๆผมเพราะอะไรเราจะเราจะมีโอกาสเจอกรวดทับหัวอยู่อยู่ตลอดนะผม และแน่นอนว่าทำไมมันไม่มีหินเลย ภูเขาก้อนกรวดนี่ไม่มีหินเลยหรือไงเนี่ย ภูเขาก้อนกรวดนี่เขาเรียกว่าอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้ด้วยนะผม ตอนนี้ frame rate ผมเริ่มเริ่มเริ่มตกแล้วนะผม เอ่อ ต้องไงต่อดีโน่ โอเคขุดเป็นโพรงโพรงไปทำเป็นบ้านไว้ก่อนนะอันนี้เป็นบ้านแบบชั่วคราวผมเดี๋ยวผมค่อยไปสร้างบ้านที่หลัง เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอีกแล้วเดี๋ยวใน อี พี นี้ขอขอเอาชีวิตรอดในคืนแรกก่อน ขอเอาตัวให้รอดก่อนนะ ผมจะน่าจะขุดประมาณหลายหลาย step เลยแล้วเนี่ย โอเคเจอหินแล้ว ไม่หรอกเจอหินตั้งนานแล้วเนี่ย ตอนนี้เราดูในในความสูงระดับที่ y y หกสิบหกนะผมเราอยู่ในความสูง y หกสิบหก ซึ่งถ้าเราขุดลงไปในชั้นห้าจะอาจจะเจอแร่แร่ก็ได้ถ้าผมคิดถูกมันก็คือไบโอมภูเขานั่นแหละนะแต่แค่มันเป็นกรวด ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ไอ้กวดนี่มันจะทำอะไรดีนะผม เจอไบโอมภูเขานี่ก็ถือว่าดีนะผมเอาไว้เอาไว้ทำเอาไว้ปั๊มน้ำแข็งด้วยครับผม น้ำแข็งนี่ก็เอาไว้ใช้ในการเดินทางนะแต่ผมเท่าที่ผมเคยเล่นมานะผม Minecraft เนี่ยผมไม่เคยที่จะคิดจะทำทางใน Nether เลยนะ ก็อาจจะดู คนอื่นคนอื่นเล่นมั่งก็เถอะนะนะครับผมผมก็ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft มากมากมากก็ไม่น้อยผมก็ ก็ก็ก็นะ โอเค เรามีไม้อีกไหมเอ่ย แหลกมาก โอเค เตาเผามา ผมจะแหลกไปไหนเนี่ย เอ่อ ตรงนี้เอาไว้เป็นที่เผาอาหารด้วยกันนะผมเดี๋ยวผม ผมคิดว่าผมอาจจะอยู่ในภูเขานี่เป็นพื้นที่ชั่วคราวก็แล้วกันนะผมเพราะว่าผมยังไม่รู้ไงว่าผมจะทำอะไรต่อดี เอ่อ ภาพไม่ค่อยเจนเจนเลยเลย ผมคิดว่าใน ในเวอร์ใน Minecraft เวอร์ชันหน้าเนี่ยผมอยากให้มันเพิ่มเกาะลอยฟ้ามานะ เพราะว่าเกาะลอยฟ้าเนี่ยเป็น เป็นน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบพวกมิติเกาะลอยฟ้าผมผมอยากให้มามานะผมเพราะว่ามันมันเป็น มันเป็นอะไรที่จะแบบน่าสนใจมากๆแต่ผมคิดว่า ก็ก็เอาแค่เอาให้เอาให้เอาให้ Nether ให้มันรอดก่อน ส่วนเอาชีวิตรอดใน Nether ผมคิดว่าก็อาจจะทำนะผมแต่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำที่หลังนะ เอาชีวิตรอดใน Nether ก็จบเพียงแค่สี่ part นั่นแหละผมผมผม ผมขี้เกียจเล่นผมไม่อยากเล่นอีกแล้วนะผม อาจจะเล่นบ้างอาจจะเล่นบ้างอาจจะเอามาทำคลิปบ้างก็ ก็เดี๋ยวผมค่อยค่อยเอาไปทำด้วยกันนะ ส่วนแต่ผมดูดูเหมือนว่าไม่ ดูเหมือนว่าผมทำซีรีส์ Minecraft แล้วเนี่ยจะไม่มีคนชอบชอบดูเลยแฮะ ก็ ก็ดูดูไปเถอะนะเอาไว้ดู ก็ดูดูไปเถอะนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเล่นอะไรดีนะ มันก็อาจจะมีเกมในใจผมก็มีเกมในใจที่ผมอยากอยากเล่นเหมือนกันนะแต่ ยังก่อน เดี๋ยวนะถ้าตรงนี้เป็นชั้นดินแปลว่าถ้าเราขุดไปอีกมันจะจะเจอไอ้นี่ เขาเรียกว่า มันก็ออกจะทะลุออกไปข้างนอกแน่นอน งั้นก็ขุดขุดในประมาณนี้แหละ โอเคขว้างประมาณนี้แหละเราจะไม่ขุดเยอะไปไหนอีกแล้ว เพราะว่าถ้าขุดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจออะไรเยอะอีกนะครับผม เอาละ ใน อี พี นี้ทำไงต่อดี เดี๋ยวค่อยออกไปหาแกะดีกว่าผม แต่ก่อนเรา เช้ายังเอ่ย ยังไม่เช้าแฮะ โอเค ในเมื่อมันยังไม่เช้า เดี๋ยวเราจะขุดลงไปเลยแล้วกันนะผม เอาสักประมาณตรงนี้แหละ ผม ตรงเปล่าวะเอ้ย ตรงเปล่าเอ้ย ต้องขุดตรงนี้ดิ ตรงนี้กบไป ตรงเปล่า โอเค ตรง โอเค ขุดลงไปเลยนะผม ขุดทีละสามบล็อกนะผม ขุดทีละสามบล็อกลงไปนะผม ปึ๊บ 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 ผมจะขุดลงไปจนฝ่าจะเจอเพชรแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างบ้านกันกันใหม่ผม เดี๋ยวใน อี พี นี้ผมขอเอาชีวิตรอดแบบบ้านๆกันก่อนนะผม เปิดซีรีส์เป็นแบบเปิดซีรีส์ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดลงไป ในระหว่างขุดนี้ผมก็อาจจะตัด ตัดบ้างนะผม อาจจะเจอแร่บ้าง อาจจะ อาจจะขุดบ้างนะผม อาจจะตัดบ้าง โอเค ในเมื่อเป็นเป็นการไม่ให้เสียเวลาผม โอเค ตัด ตัดเลยแล้วกัน เผื่อเจอแร่ เดี๋ยวผมเจอแร่อะไรดีๆ แล้วผมจะ จะ เดี๋ยวคอย เดี๋ยวผมจะเลิกตัด เออ เดี๋ยวผมจะขุดลงไปแล้วผมเจอแร่อะไรดีๆ ผมจะตัด เออ เดี๋ยว เขาเรียกว่าไงนะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวรอให้ผมเจอแร่ก่อน เดี๋ยวผมจะตัดแล้วกันนะผม โอเค ตัดเลย ผมจะต่อแต่ดิ พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออคงคงไม่ต้องคงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขุดขุดแล้วล่ะโอเคคงจะไม่ต้องขุดแล้วล่ะเพราะว่าข้างนอกเช้าละโอเคไป มาดูอากาศสิ
โอ้ สวัสดี มีแกะไหมเอ่ย แกะมีไหมเอ่ย ฮัลโหล มีแกะไหมเอ่ย มีแต่ผึ้ง ไบโอมนี้น่าจะมีสัตว์มั้งสิ ฮัลโหล ไม่มีแกะเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดูดิ มันจะโชคดีหรือโชคร้ายดีเนี่ย โอ้กระต่าย น่ารัก ไบโอมนี้มีแต่กระกระต่ายเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง โอ้ดูดิ ขุดซะเป็นโพรงเลย เฮ้ยในนี้เป็นทับ อุ้ย โอ้ดีเขียว สวัสดีเขียว นี่เนี่ย โอ้ย มาดิ มาดิ โอ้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 มันมันอยู่เหนือฟ้า มันอยู่เหนือฟ้าก็มาดิครับผม โอเค ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีถ้ำแฮะ กฎเหล็กนะผม กฎเหล็กในการลงเหมืองก็คือเราต้องวางท็อต ไว้ตรงนี้เสมอครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวก้อนกรวดจะหล่นใส่ เดี๋ยวมันจะหล่นทับเรานะผม โอเค ดูหน่อยดิ โอเค เป็นภูเขาที่มีที่ที่มันจะพร้อมจะทับเราอยู่เสมอ ไหนลองขึ้นไปดูด้านบนดิ ว่าด้านบนมีอะไรบ้าง มีแต่กรวดทั้งนั้นเลยอ่ะ ตรงนู้นมีมีภูเขาด้วย โอ้กรวดก้อนกรวดทั้งนั้นเลยครับผม โอ้แต่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าถ้าเราตรงไปจะเจอทะเลนะ ก็ดีก็ดี ภูเขาก้อนภูเขาก้อนกรวดชัดๆเลยเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเรา น่าจะอยู่ในระดับนั้น น่าจะเอาไว้สักฟาร์มแบบ snow golem ได้ผม อาจจะทำหิมะ อาจจะทำบ้านหิมะก็ได้ผม อ่า โอ้ ดอก ดอกโอนี้ไลออนเก็บมา เออ ตรงนู้น เอ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็นภูเขา เอ่อ ตรงนู้นจะเป็น เอ่อ ไบโอม ทุ่ง ทุ่งหญ้าผม ทุ่งหญ้าโล่งนะ เอา จะเอาไงดี เออ เราจะอยู่บ้านตรงนี้ หรือว่าเราจะไปอยู่ตรงนู้นดี อืม น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะไปหาสัตว์ ไปหาสัตว์ในบริเวณตรงนู้นดีกว่าครับผม โอเค พูดถึงแกะ โอ้ เราเจอดอกทานตะวันด้วย เก็บมา สวัสดีแกะ แกะ แกะ ส่งแกะ ส่งเนื้อมา แกะ แกะ ส่งเนื้อมา เฮ้ย ปลา ปลา ปลาแซลมอน ปลา ปลา ส่งเนื้อมา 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 โอเค ส่งเนื้อมา ส่งอาหารมา ส่งอาหาร อาหาร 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 ส่งอาหารมา เดี๋ยวนี้ ส่งมา ส่งมา ส่งอาหารมา เร็ว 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 ส่งอาหารมา ส่งมา เอ้ย เอ้ย ตียากจัง เออ ช่างแม่งเถอะ เอ๊ะ เราจะอยู่ อยู่บ้านตรงไหนดี เอาตรงนี้ดีกว่าไหม เออ เอาตรงนี้ดีกว่าผม ดูเหมือนว่ามันน่าจะมี มันน่าจะมีอนาคตฝ่านะตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยย้าย ย้ายของเข้าของมาแล้วกัน ตรงนี้มีเลวีน ตรงนี้มีเลวีนนะ โอเค เราเดี๋ยวเราลองสำรวจแถวๆนี้ดูก่อน ดูซิแถวๆนี้มีอะไรมั่ง อืม โอ้ เจอแกะอีกแล้ว มาอยู่นี้ แกะ แกะ เอ้ย จะหนี จะหนีไปไหน แกะมา ส่งเนื้อมา แกะจ้า แกะ ส่งเนื้อมา ส่งเนื้อมา แกะ โอเค เอ่อ โอเค เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผม เอาไว้เจอใหม่แค่ part หน้าแล้วกันนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อาจจะจบเพียงแค่นี้ผมจบเป็นจบเพียงสั้นๆนะผมเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เอาให้รู้ว่าเออผมอยู่รอดนะผม ผมอยู่รอดได้นะ อะไรประมาณนั้นผม ก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผม เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมอาจจะสร้างบ้านก็แล้วกันนะ โอเค ขอตัดเพียงขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน โอเค ไป จบแล้ว จบแบบสั้นๆนี่แหละ โอเค จบ Goodbye จบแล้วครับผม